ไหนไหนไหน โอ้ กลาวโชว์ กลาวเป่าอะไรกลาว กลาวเป่าออร์แกนเป็นด้วยค่ะ โอ้ย เป่าแคน กลาวเป่าแคนค่ะ มาดูเด้อ ลูกสาวผู้ใดเป่าแคนค่ะ หวาย โอ้โห แก่นกลาวกำลังจะหมดมัดนะคะนี่ แก่นกลาวกำลังจะหมดมัด <laughs> แก่นกลาวกำลังจะหมดมัดค่ะ โอ้ย เก่งเก่งค่ะ เก่งเก่งค่ะ มาให้รางวัลด่วนเลยค่ะ มาให้รางวัลด่วนเลยค่ะ ลูกสาวผู้ใดเด้อ มาให้รางวัลได้ค่ะ นางเป่าแคน เดี๋ยวถามแป๊บหนึ่ง เขาเอาเตากับ
เสียง เสียง
ในการกราวโชว์นะคะ แป๊บนึง
บัง